เงาะอยู่ตรงนี้
เงาะนี่เงาะเดี๋ยวดูเงาะ
เงาะ
นี่ เงาะดูดิ
มังคุดอะมังคุด
แต่คือแบบว่าทุกอย่างมันคือแบบว่าอร่อยมากๆครับผมนะอร่อยแบบอร่อยจริงๆใช่คือผมไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะ
อร่อยมากๆอร่อยจริงๆ ใครที่เป็นสายชอบทานผลไม้ฟีดได้อยู่แล้วก็คือนี่เลยค่ะ
ใช่คือผมไม่รู้จะอธิบายอะไรเลยนอกจากคำว่าพี่มันอร่อยครับแค่นั้นเราไม่พูดอะไรแล้วต่อไปนี้เนาะคือผมจะพูดแค่ว่าพี่ครับ มันอร่อยทุกตัวจริงๆเลยครับผมนะ มันอร่อยทุกตัวจริงๆเลยครับผมนะผมอยากให้พี่ได้ลองไปกิน สักชิ้นสองชิ้นก็ได้อะหรือสักห่อหนึ่งก็ได้อะไรก็ได้น้ำหรือจะเป็นน้ำพริกหรือจะเป็นผลไม้ฟรีไดก็ได้เอาอะไรก็ตามแต่ที่พี่แบบว่าเฮ้ยอยากให้พี่แบบเปิดใจเลยว่าลองแบรนด์นี้ดูแบรนด์ตั้งใจไทยเนาะน้องตาลเนาะใช่ผมอยากให้พี่แบบว่า
ค่ะ
เปิดใจลองไปดูสักตัวหนึ่งแล้วผมมั่นใจเลยว่าพี่จะกลับมาซื้อผลไม้ฟรีไดของเขาเนี่ย
ตัวละ 99หรอใช่ค่ะสินค้าทุกตัวสินค้าทุกชิ้นราคา99ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกหรือว่าผลไม้ฟีดได้แต่ถ้าจับคู่กัน2ชิ้น2ชิ้นก็คือได้ไปในราคา195 บาทเท่านั้นค่ะทุกอย่างที่อยู่ในตะกร้านะคะถ้าเกิดจับคู่กัน195แต่ถ้าเดี่ยวก็คือ99บาท
ซ้ำแน่นอน 195 บาทครับผม ใช่ ตัวไหนอร่อยคะต้องถามว่าชอบผลไม้แบบยังไงครับผมถ้าหวานเปรี้ยวหรือว่ายังไงครับผมนะ
ถ้าชอบหวานกินทุเรียนค่ะพี่ค่ะถ้าชอบเปรี้ยวกินสตรอเบอรี่
ใช่ถ้าชอบ กินสตรอเบอรี่กินเงาะ
กินเงาะ
แล้วก็
แล้วก็กิน
ฝรั่ง
ฝรั่ง
ใช่ฝรั่งชมพู
ถ้าชอบหวานก็กินกล้วยกิน ลำไยแล้วก็กิน
ลำไยก็เปรี้ยวหวานหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าชอบแบบว่าความแบบอร่อยกลมกล่อมแล้วแบบหอมแล้วเป็นขนมได้เลยผมแนะนำเลยข้าวเหนียวมะม่วง
ทุเรียน มะม่วง
<laughs> ข้าวเหนียวมะม่วงคือผมไม่เคยเจอข้าวเหนียวมะม่วงในรูปแบบของฟรีซไดหรือว่าในรูปแบบของอะไรเลยมันเป็นข้าวเหนียวข้างล่างแล้วเป็นมะม่วงข้างบนอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบว่า
มันเข้ากันอันนี้หวานจริงๆ
อันนี้ทำเป็นของแบบเป็นขนมได้เลยเนาะ
ถ้าพูดความหวานทุเรียนกับข้าวเหนียวมะม่วงคือหวานหวานพอๆกัน
ใช่
หวานอร่อยค่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วงแบบ
น้องตาลข้อเดินหน้าค่ะ
พี่ได้กินกะทิในปากได้กินมะม่วงในปาก
เธอได้กินทุเรียนจากปากใช่ไหม
จะได้ โอ้ยพี่น้อง ผมพูดได้คำเดียวว่าอร่อยมากอย่าลังเลครับผมนะมังคุดรสชาติเป็นไงครับ ตัวไปกับไม่ดีท็อกกินมันจะเนี่ยเดี๋ยวแบนอันนั้นกับเขาอีกมันจะเนี่ย
ผลิตภัณฑ์ดีท็อกปวดเข้าค่ะ
โอ้ยลืมให้ดูว่ามันเป็นยังไงครับ เขาให้มาเป็นลูกอย่างนี้นะผมนะ มังคุดที่ออกเปรี้ยวหวาน
ถ้ากินมันแสบเนาะแต่ถ้ากินแจ่วจนหอดกินผลไม้เนาะ ฉันกินไรบ่ได้ฉันอันนั้นฉันแน่น
โอ้ยพี่น้อง
หนูกินเยอะไม่ได้เพราะว่าหนูแน่นท้องค่ะ ได้แล้วมาระวัง
นั่นแหละบอกปากยังมาออกว่าแซ่บอีหลี แซ่บแซ่บเสียดายยานมันพุ่งออกจากปาก
เติมเดินระวังนะคะมังคุดอร่อยไหมคะพี่ชายมังคุดอร่อยไหมคะ
แค่นี้พูดแค่นี้ อร่อยมาก
ลูกชายไม่เอาไปค่ะ
มันกูอร่อยเลยอ่ะ
ดูแล้วหิวตามเลยค่ะกดสั่งเลยค่ะพี่
ต้องสั่งนะพี่ 1ห่อ99 บาทเนาะ
ลองสั่งไปทานก่อนก็ได้ค่ะ
ใช่ครับผมนะจาก159เนาะเหลือ99 บาทนะผมนะส่วน 2ห่อ195
ใช่ค่ะ
บาทครับผมนะอร่อยทุกตัวผมมั่นใจผมการันตีเลยว่าอร่อยทุกตัวครับผม อร่อยทุกตัวจริงๆนะครับ ทั้งตั้งแต่น้ำพริกเลยยันผลไม้ฟิตไดของแบรนด์ตั้งใจไทยเนี่ยคืออร่อยมากน้องตาลเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่พี่อย่าลังเลนะผมนะอีกประมาณ5 นาทีผมกับน้องก็จะลงแล้วเนาะ
ใช่ค่ะอีก 5 นาทีพวกหนูก็จะลงแล้ว
ใช่เพราะ เดี๋ยวจะมีอีกแบรนด์หนึ่งมานะผมนะเป็นสินค้าเนาะความสวยความงามอะไรเงี้ยผมนะ
ความสวยความงาม กรุบกริบกรุบกริบอีก5นาทีพวกเราจะลงไลฟ์แล้วนะคะพี่พี่ขา
ใช่ สั่งทุเรียนไปแล้วค่ะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็อ่านเมนด้วยเราอ่านเมนคุยกับพี่พี่ด้วย
อ๋อ สอบถามตัวไหนถามได้นะครับผมนะพี่น้องกับหลอคันได้เหมือนกันมากใช่ครับผมพี่น้องกัน
ใช่ค่ะพี่น้องแท้ๆกันเลย
พี่น้องกันแท้กันเลย
ตอนนี้ลูกกวางก็แบบพูดขายไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่พี่ชายจะพูดเก่งกว่าเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเราหายใจเราก็แบบ ถามว่ามันเหนื่อยไหมมันก็หายใจแบบคนท้องนะคะเอาง่ายๆลมหายใจคนท้องพี่ชายก็เลยช่วยขายจะดีกว่า
ลมหายใจคนท้องมัน ใช่ ลมหายใจคนท้องมันจะแบบว่า ลมหายใจแบบเวลามันพูดแล้วมันอยากพูดนะครับผมนะแต่ว่ามันพูดยาวไม่ได้นะผม
แล้วพี่ชายก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีให้เขา
ใช่ผมก็เลยพูดให้
ช่วยขายแล้วน้องแต่ก็นั่งแบบกินอย่างเดียวค่ะกินแล้วก็เชียร์ ความอร่อย
ใช่แล้วใช่แล้ว นะครับพูดนี้พูดหน่อยก็ห่อพี่เคยเป็น ใช่ไหมครับ
แต่พี่ชายของหนูน่ารักมากช่วยขายช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่าขนมก็น้องก็แล้วแต่น้องจะให้อย่างเงี้ย
แถมเติมน้ำมันรถพาไปนั่นไปนี่อีก
อันนี้นั่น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  อย่าบอกความจริง
แถมเติมน้ำมันรถพาไปนั่นไปนี่อีก
อย่าบอกความจริงคุณแม่ขี้งก
แถมเติมน้ำมันรถพาน้องไปนู่นไปนี่อีกนะครับรู้ไหมครับ
น้ำตาลคลอดเมื่อไหร่ประมาณ20 กุมภาจ้าไม่ อีกไม่นานเกินรอค่ะพี่พี่ขาอาจจะปุ้งออกวันที่18หรือวันที่15ก็ได้ค่ะพี่ขามีโอกาสได้ตลอดเวลา
อืม ครับ
เจ็บท้องวันไหนเราเจอกันวันนั้นค่ะ
พร้อมตลอดเวลา
พร้อมตลอดเวลาแต่ว่าคุณแม่ผ่าคลอดอยู่แล้วนะคะไม่ได้คลอดเองค่ะ
ใช่แล้ว
พร้อมตอนไหนพร้อมกันตลอดเวลาค่ะพี่น้องค่ะ
อย่าลืมนะครับผมนะฝากแบรนด์ตั้งใจไทยไว้ด้วยนะครับผมนะเพราะว่าเป็นแบรนด์ที่เขาตั้งใจทำจริงๆครับผมนะเพราะว่า รู้เลยว่าเขาตั้งใจทุกอย่างจริงๆเพราะว่ากินอะไรมาก็อร่อยหมดเลยตอนเนี้ย ยันตั้งแต่ยันน้ำพริก ยันผลไม้ฟรีได อร่อยจริงๆครับผมนะ
ใช่ค่ะ
ดูดิโอ้โหผมอิ่มแล้วผมแน่นมากเลยครับผมนะผมอยากให้ทุกคนได้กิน
บอกว่าออกเราอิ่ม
ใช่ผมอยากให้ทุกคนได้ลิ้มลองรสชาติของเขามากเลยครับผมนะเพราะมันอร่อยจริงๆครับผมนะ อร่อยมากๆนะครับ ตั้งแต่น้ำพริกยันผลไม้ฟรีไดเลยอร่อยทุกอย่างครับผมนะ พี่ๆคนไหนที่เพิ่มในตะกร้าแล้วก็รบกวนแบบว่าโอ้ยอดเพิ่มลงตะกร้าเยอะมากเลยเนาะตอนนี้เยอะเยอะอีกแล้วยอดเพิ่มลงตะกร้าเนี่ยเดี๋ยวผมแคปไปให้เจ้าของแบรนด์ดูก่อน เนี่ยยอดเพิ่มลงตะกร้าเป็นร้อยเลยน้องตาลดูเห็นไหมเพิ่มไว้80อย่างเงี้ยเพิ่มไว้60 70อย่างเงี้ยเพิ่มไว้เท่าเนี้ย
อ๋อ
เพิ่มมาเยอะมากเลยพี่ๆครับเดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีผมกับน้องก็ต้องลงไลน์แล้วนะครับผมนะ
อีก 2 นาทีค่ะ
ใช่พี่ๆคนไหนที่เพิ่มไว้ในตะกร้าครับผมนะแบบว่าผมอยากให้แบบว่ารบกวนแบบว่ายืนยันการชำระเงินให้หน่อยได้ไหมครับ ผมก็จะได้มียอดเนาะน้องน้ำตาลก็จะได้มีค่าขนมมีค่าคอมสักเล็กสักเล็กสักน้อยอย่างเงี้ยผมนะเพราะว่านี่เป็นครั้งที่2เนาะที่แบรนด์สนับสนุนผมกับน้องมา
ค่ะ ใช่แบรนด์น่ารักมากค่ะสนับสนุนหนูมาสองรอบ
ใช่ผมก็อยากให้แบบ ใช่ผมก็อยากให้ทุกคนแบบว่า เนาะผมอยากให้ทุกคนได้แบบได้มีคำว่าตั้งใจไทยเนี่ยไปอยู่ในครัวอยู่ในบ้านหรือว่าอยู่ในตู้เย็นของแบบ ของพี่ๆทุกคนมากที่
ใช่ค่ะ
นั่งดูอยู่ตรงนี้ทั้ง 2,300 คนนะครับผมนะผมอยากให้ สินค้าอะไรก็ตามแต่ผมมั่นใจเลยว่าแบรนด์ตั้งใจไทยเนี่ยครับผมนะถ้าไปวางไว้อยู่บนโต๊ะ ทำงานห้องรับแขกในตู้เย็นในครัวหรือในอะไรเนี่ยครับผมนะผมจะบอกว่า ไม่อายใครแน่นอนถ้าเพื่อนถ้าแขกถ้าอะไรเนี่ยมาแบบว่ามาเปิดกินหรือมาหยิบกินอย่างเงี้ยผมมั่นใจเลยว่า เฮ้ย แบรนด์นี้เขาทำถึงว่ะใช่ตั้งใจไทยตั้งใจทำสมชื่อจริงๆน้องตาลเนาะใช่ผมชอบมากนะผมชอบไม่รู้ดิผมว่ามันเป็นงานที่แบบว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบว่า
ใช่ค่ะ
เหมือนถูกคิดมาดีมากก
อันไหนอร่อย
ว่าจะกำหนดออกมาเป็นน้ำพริกหรือว่าไหนครับผมอันนี้ผม
อันไหนอร่อยสุด ถ้าผลไม้อร่อยทุกอันค่ะ แต่ว่าถ้าจะให้
ผลไม้
คนแบบน้ำตาลชอบน้ำตาลชอบกินหวานๆหน่อยก็ มะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็ทุเรียน
ผลไม้ก็เป็นมะม่วงครับผมนะเป็นมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงทุเรียนเนาะ
ใช่ คือน้องตาลเป็นคนชอบกินแบบหวานๆอยู่แล้ว ใครที่ชอบใส่เปรี้ยวๆก็สตรอเบอรี่ค่ะ
ส่วนผมนะ ผมชอบถ้าเป็นผลไม้นะผมชอบเงาะ ผมชอบเงาะกับข้าวเหนียวมะม่วง เช่นกันอาจจะน้องตาลชอบทุเรียนเนาะแต่ผมชอบเงาะกับข้าวเหนียวมะม่วงครับผมนะ
อืม แต่ก็ชอบทุเรียนกับไอ้นั่นอะ ข้าวเหนียวมะม่วง แล้วก็สตรอเบอรี่ อันนี้คือแบบ อันนี้ความชอบส่วนตัวแต่ว่าถ้าเกิดพี่ๆคนไหนชอบตัวไหนก็คือสั่งตัวนั้นไปเลยค่ะเพราะว่าอร่อยทุกอย่าง
ส่วนตัวนะครับผมนะ ใช่ อร่อยทุกอย่างจริงๆครับผม
ใครที่ชอบแบบความสตรอเบอรี่ก็สั่งสตรอเบอรี่ใครที่ชอบแบบความเป็นมังคุดก็มังคุดอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่คือเราชอบผลไม้ตัวไหนครับผมเอาถามตัวเราว่าเราชอบผลไม้ตัวไหน คือผมจะบอกว่าพี่กินเนี่ยไม่ต่างจากผลไม้สดๆเลยครับผมนะจริงๆมันอร่อยมากแล้วมันเป็น texture ที่แปลกมากที่แบบว่ามันแห้งๆเบาๆแล้วพอเรากินเข้าไปในปากแล้วมันเฮ้ยมัน fresh อ่ะมันเป็นแบบสดชื่นเฉยเลยมันเป็นเหมือนกินผลไม้แทบจะเทียบว่าเกี่ยวเหมือนกินผลไม้สดเลยครับผมนะ
เนี่ยแอบอีกแล้ว
มันคือผลไม้ freeze dry ครับผมนะแล้วดูทุเรียน
แอบกินทุเรียน
ต่างเลย
อ่ะอีก1 นาทีสุดท้ายในการกดตะกร้านะคะพี่ๆขา
น้ำพริกทุกตัวก็อร่อยนะครับน้ำพริกทุกตัวอร่อยมากๆเลยนะครับนะผมอยากให้ทุกคนแบบว่าจดจำแบรนด์ไว้หน่อยนะครับผมนะ โอเคเนี่ย อีก1 นาทีจะหมดเวลานะครับผมนะพี่ๆคนไหนที่ว่ากดเพิ่มเข้าตะกร้าไปแล้วรบกวนยืนยันชำระเงินให้หน่อยนะครับ ใช่ผมกับน้องก็จะได้ยอดด้วยเนาะ เฮ้ยแต่ว่าดีเจ้าของแบรนด์ไม่ได้แบบ fix ยอดหรืออะไรให้เราเนาะแต่ว่าผมอยากให้ทุกคนแบบว่าขายความมาเหมือนเมื่อคืน <laughs> วันนี้ขายความอร่อยขายความแซ่บก่อน เมื่อคืนให้ผมใส่เสื้อขอบบาร์โคโค่บาร์ไม่รู้ นะครับผมนะมันคือผลไม้ freeze dry ครับผมนะเป็นผลไม้ที่ไม่ใช่อบแห้งอบกรอบนะผมนะเป็นผลไม้ที่แบบว่าเหมือนมันทำให้แห้งด้วยกระบวนการอะไรไม่รู้เหมือนกันอ่ะ freeze dry แล้วแบบว่าแต่พอมากินปุ๊บอ่ะมันจะมีความสดของผลไม้แบบเหมือนกับกินผลไม้สดเลยครับผมนะ1ห่อ99 บาทครับผมนะจากปกติ159 บาทครับผมนะ2ห่อ195 บาทครับ จาก318 บาทแล้ว2ห่อเหลือ195 บาท1ซองกี่กรัมครับผมอันนี้กี่กรัมนะโอ้ยผมก็ไม่ได้ดูเลยว่ามันกี่กรัมนี่ 30ป่ะอันนี้26
ความมีความ
กรัมครับผมแต่ละซองมันเท่ากันป่ะ1ซอง25ถึง30 กรัมครับผมประมาณเนี้ยเจ้าของแบรนด์เขาบอกมานะเพราะว่าเห็นเขียนอันนี้ก็26 กรัม ครับผมนะ26 กรัมอันนี้30 กรัม ทุเรียนเนี่ย30 กรัมครับผมนะทุเรียน30 กรัมอันนี้ก็กล้วยก็30 กรัมสตรอเบอรี่30 กรัมครับผมนะแต่อันนี้26 กรัมเนี่ย มีอะไรนะ เงาะฝรั่งชมพู่ กับ
ขนาดกินไปตั้งเยอะยังเหลือตั้งเยอะเลย
บลูเบอรี่ลำไยแล้วก็มังคุดปะมังคุดน่า30 กรัม6 กรัม30 กรัม เนี่ย60 กรัมครับผมนะ60 กรัมก็จะมีเงาะบลูเบอรี่เนาะแล้วก็ ฝรั่งชมพู่26 กรัมครับผมนะ ฝรั่งชมพู่บลูเบอรี่แล้วก็เนี่ยเงาะเนี่ยครับผมนะ26 กรัม พวกนี้ก็30 กรัมครับผมนะ
โอเคค่ะ
ประมาณนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวผมกับน้องก็ต้องขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะครับผมแล้วก็พักแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกแบรนด์หนึ่งเข้ามาเนาะใช่เดี๋ยวขอเตรียมขอเคลียร์พื้นที่อะไรก่อนนะครับผมนะเพราะว่าตอนนี้ห้องคือแบบว่าตลบอบอวนไปด้วยน้ำพริกและผลไม้ผมนะทั้ง
ผลไม้อร่อยอร่อย
ใช่ผลไม้หอมไปหมดเลยแล้วก็กินน้ำพริกไปอีกโอ้ยไม่รู้ตอนนี้ความรู้สึกคืออะไรเลยผมว่าจะอยากกินอะไรกันแน่ๆครับผมนะ โอเคงั้นพี่ๆแบบว่าฝากพี่ๆแบบว่าฝากแบรนด์ตั้งใจไทยไว้กับพี่ๆด้วยนะครับผมนะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ด้วยนะครับผมนะเห็นแบรนด์นี้ที่ไหนนะผมนะอย่าลังเลนะผมนะตอนนี้พี่อาจจะลังเลนะผมนะแต่ถ้าพี่เห็นแบรนด์นี้ข้างนอกหรือว่าที่ไหนอะไรก็ตามแต่ผมนะผมอยากให้พี่ๆทุกคนเปิดใจเลยนะผมนะ
สินค้าอะไร
มังคุดมีทั้งหมดกี่เม็ดได้ประมาณ7ประมาณ7-8มั้งผม7-8 ชิ้นนะผมนะแต่อย่าลืมว่ามันเป็นชิ้นใหญ่ครับผมนะมันเป็นชิ้นใหญ่มากๆนะผมนะมันเป็นลูกแบบเป็นลูกเลยผมนะประมาณ7-8 ลูกได้ผมประมาณนี้ผมนะ แต่อร่อยอร่อยมาก
อะไรคะ
เปรี้ยวหวานครับผมนะ โอเคเดี๋ยวผมจะต้องกับน้องต้องขออนุญาตแบบลาไปก่อนเนาะ ใช่
แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันไลฟ์หน้าตอนประมาณน่าจะ
ใช่
สองทุ่ม 30
ใช่แล้วก็พี่ๆแบบว่าคนไหนที่ยังไม่ยืนยันคำสั่งซื้อก็ยืนยันให้ผมหน่อยนะครับยืนยันให้ผมหน่อยเด้อ
ใกล้คลอดแล้วค่ะ พี่จ๋าเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกไลฟ์หนึ่งนะคะเป็นเกี่ยวกับความสวยความงามเนาะเจ้าของแบรนด์ยังมาไม่ถึงใช่ไหม
ใช่ครับผม ใช่ใช่ครับ
เจ้าของแบรนด์ยังมาไม่ถึงพอดีพี่เจ้าของแบรนด์ใจดีมาถึงบ้านเลยค่ะ
ใช่ครับ
วันนี้ก็คือพี่เจ้าของแบรนด์มาถึงบ้าน